ตอนที่ 3799 กินโอสถ ผู้ฝึกบำเพ็ญจำนวนหนึ่งที่อยู่ในป่าเห็นภาพสัตว์ร้ายนับร้อยวิ่งหนีแล้ว พวกเขาตื่นตกใจจนรีบเก็บซ่อนระดับพลังและกลิ่นอายของตนเองทันที ป้องกันไม่ให้ถูกสัตว์ร้ายที่กำลังบ้าคลั่งจ้องจู่โจม สัตว์ร้ายที่อยู่รอบๆล้วนกำลังหนีเสียงร้องอึกทึกไปจนถึงเสียงโครมครามเพราะต้นไม้ถูกกระแทกดังมาไม่ขาดสายทำให้ค่ำคืนที่มืดมิดไม่สงบเงียบอีกต่อไป มีแต่จะทำให้คนหวาดกลัวยากสงบใจเสียด้วยซ้ำ โดยเฉพาะเมื่อกลืนนภากระจนตัวไปรอบๆ ความเร็วในการหลบหนีนั้นจึงยิ่งเพิ่มมากขึ้น ถึงขนาดที่สัตว์ร้ายบางตัวล้มลุกคลุกคลานเกลือกกลิ้ง เพียงเพื่อหลีกหนีจากสถานที่ที่ทำให้พวกมันรู้สึกกลัวโดยเร็ว เทียบกับความวุ่นวายรอบข้างและความกลัวของสัตว์ทั้งหลายแล้ว ตรงที่เฟิ่งจิ่วกลับสงบเงียบขึ้นไม่น้อย ยิ่งสัตว์ร้ายรอบๆหนีไปจนหมดแล้ว บริเวณนี้ยิ่งไร้ซึ่งเสียงใดๆ นายหญิงท่านเหนื่อยแล้วกระมังต้องพักผ่อนก่อนสักหน่อยหรือไม่ ฉินซินถามเห็นนางง่วนอยู่กับการหลอมโอสถจนไม่ได้พักผ่อนทั้งวัน ได้กินเพียงผลไม้วิญญาณเพื่อเพิ่มพลังเพียงผลเดียว จึงกังวลจริงๆว่าร่างกายของนางจะทนไม่ไหว พอหลอมโอสถออกมาแล้ว ความดีใจของเฟิ่งจิ่วในตอนนี้จึงมีเหนือกว่าความเหนื่อยล้า นางอยากนำโอสถให้โม่เจ๋อกินอย่างอดรนทนไม่ไหว อยากดูว่าเขากินโอสถเข้าไปแล้วร่างกายเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ดังนั้นนางจึงกล่าวว่าพวกเจ้าเฝ้ารอบๆนี้ไว้เถอะ ข้าจะพักผ่อนสักหน่อยก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปจากที่นี่ ครั้นสิ้นเสียงนางก็สะบัดแขนเสื้อคราหนึ่งเรือเหาะปรากฏตรงที่ว่างข้างหน้านาง มันขยายจากเล็กเป็นใหญ่ครองพื้นที่ว่างบริเวณนั้น หลังจากสั่งพวกเขาเรียบร้อยนางพาเลิงซวงและฉินซินขึ้นไปบนเรือเหาะก่อน หลังจากเข้าไปข้างในแล้วก็ตรงไปยังตัวเรือเพื่อพักผ่อน ก่อนจะหายตัวเข้าไปในห้วงมิติทันทีที่ปิดประตูลง เจอข้าหลอมโอสถได้แล้ว เฟิงจิ่วเร่งฝีเท้าเดินไปที่เตียงน้ำแข็ง ด้วยความดีใจอย่างยากจะปกปิด เมื่อมาถึงข้างๆแล้วนางมองเซวียนหยวนโม่เจ๋อที่นอนอยู่บนเตียงน้ำแข็ง จับมือเขาเอาไว้ก่อนดึงเขามาจูบ เจอข้าหลอมโอสถได้แล้ว นางพูดอีกครั้งหนึ่ง เสียงในครั้งนี้แผ่วเบาทว่ามั่นคง เจือความยินดีและตื้นตัน นางไม่ได้นำโอสถออกมาป้อนเขาทันที หลังจากจับมือเขาและตรวจสภาพร่างกายในตอนนี้แล้ว นางจึงค่อยใช้เข็มเงินกระตุ้นจุดลมปราณต่างๆในกายของเขาก่อน เมื่อรับรู้ถึงการไหลเวียนปราณภายในกายเขาแล้ว จึงค่อยนำโอสถออกมาป้อนใส่ปากเขา นางเชยคางเขาขึ้นและประคองไว้ ให้โอสถไหลลงไปในลำคอสุดท้าย นางจึงหยิบน้ำยาวิญญาณขวดหนึ่งออกมาเทใส่ปากเขา น้ำยาวิญญาณช่วยให้ชุ่มคออีกทั้งยังช่วยให้โอสถไหลลงไปได้ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ฝ่ามือนางกดอยู่ตรงหัวใจเขา ปราณพลังวิญญาณบริสุทธิ์ไหลผ่านฝ่ามือนางเข้าสู่ร่างกายเขา ก่อนจะกำจัดไอเย็นบนกายเขาทิ้งไป นางยังคงเฝ้าอยู่ข้างๆคอยจับชีพจรให้เขา เวลาผ่านไปนางรู้สึกได้ว่าชีพจรเขาเริ่มมีกำลังขึ้นมา นางอดยิ้มออกมาไม่ได้ คืนนี้นางเฝ้าอยู่ข้างเตียงน้ำแข็งตลอดทั้งคืน คอยมองคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายเขา จนกระทั่งสุดท้ายทนไม่ไหวพิงข้างเตียงผล็อยหลับไป เจ้านายสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตหลายตัวเห็นนางพิงเตียงน้ำแข็งแล้วหลับไปแล้ว จึงกังวลว่าร่างกายนางจะทนรับ ไอเย็นไม่ไหว จึงร่วมแรงกันประคองนางไปพักผ่อนบนเตียงที่อยู่ข้างๆ เหล่าไปและสัตว์พันธสัญญาคู่ชีวิตหลายตัว นั่งยองมองเฟิ่งจิวที่กำลังหลับสนิทด้วยรู้ว่านางเหนื่อยมากแล้ว จึงไม่ได้ส่งเสียงรบกวนเพียงเฝ้านางอยู่ข้างๆ พร้อมกับเฝ้าเซียนหยวนโม่เจ๋อที่อยู่บนเตียงน้ำแข็งด้วย ตอนที่ 3800 ฟื้นแล้ว เมื่อเหล่าไปเห็นนิ้วมือของเซียนหยวนโม่เจ๋อขยับน้อยๆ มันก็เบิกตาโพลงทันที ก่อนจะเดินเข้าไปมองดูอย่างละเอียดพลางถามว่า พวกเจ้าเห็นมือเขาขยับใช่หรือไม่ สัตว์หลายตัวมองมือเซียนหยวนโม่เจ๋อผ่านไปนานทีเดียวถึงเห็นว่าขยับครั้งหนึ่ง จึงค่อยกล่าวอย่างพร้อมเพรียงว่าขยับแล้วขยับแล้วจริง เขาจะฟื้นแล้วหรือ เห็นว่ามือของเขาขยับอีกครั้งแล้วเหล่าไปคิดว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอาการของเขาเป็นอย่างไรจึงเดินไปหาเฟิ่งจิว เจ้านาย เจ้านาย มือของเจ้าตำหนักขยับแล้ว เจ้านาย เฟิงจิวได้ยินเสียงรางๆราวกับได้ยินว่ามือของเจ้าตำหนักขยับแล้ว นางแทบลืมตาขึ้นโดยจิตใต้สำนึก ดีดตัวลุกขึ้นจากเตียงทันที เจ้านายเหมือนว่าเจ้าตำหนักใกล้ฟื้นแล้ว มือเขาขยับแล้ว เหล่าไปรีบพูด เมื่อได้ยินดังนั้น เฟิงจิวรีบลงจากเตียงเดินไปยังจุดที่เตียงน้ำแข็งตั้งอยู่ เมื่อมองมาข้างกายเขาแล้วก็ช่วยเขาตรวจสภาพร่างกายคราหนึ่ง หลังจากนิ้วมือนางกดลงบนชีพจรเขา หัวใจที่เครียดเกร็งของนางพลันเต้นเร้าขึ้นมา สีหน้าตกใจระคนยินดีฉายชัด นางหยิบเข็มเงินออกมาฝังเข็มให้เขาครั้งหนึ่ง ยามถอนเข็มเงินออกคนที่เดิมทีหลับลึกมาตลอดเวลานั้น บัดนี้ขนตาของเขาสั่นไหวเบาๆแล้ว ก่อนจะลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้า เจอ นางเรียกเสียงเบา เสียงนี้มีความยินดีและตื่นเต้นที่ปิดบังไว้ไม่มิด นางจับมือเขารู้สึกว่ามือเขากุมมือนางอย่างแผ่วเบาแล้วเช่นกัน เซียนหยวนโม่เจ๋อยกเปลือกตาที่หนักอึ้งขึ้น ยามมองเห็นนางในชุดสีแดงอยู่ข้างๆ มุมปากพลันยกขึ้นเล็กน้อย ยิ้มพลางกล่าวว่า อาจิว เสียงของเขาเบามาก ท่าทางอ่อนแรงเป็นอย่างยิ่ง แต่ได้ยินเขาเรียกเช่นนี้แล้ว เฟิ่งจิวกลับขอบตาแดงขึ้นมา เซียนหยวนโม่เจ๋อหลับตาลงกระนั้นบนใบหน้ายังคงมีรอยยิ้ม เห็นว่านางสบายดีอยู่ตรงหน้าเขา เขาก็วางใจได้แล้ว เจ้านาย เจ้าตำหนักหลับไปอีกแล้ว เราไปเข้ามามองใกล้ๆ เห็นเขาหลับไปอีกแล้วจึงหันไปมองเฟิ่งจิวอย่างอดไม่ได้ เฟิ่งจิวยิ้มออกมา เขาเพิ่งฟื้นร่างกายอ่อนแอมาก ให้เขานอนเถอะ เดี๋ยวก็ค่อยๆดีขึ้น ขอเพียงเขาฟื้นก็พอแล้ว ส่วนร่างกายที่อ่อนแอนางค่อยๆช่วยเขาบำรุงได้ นางถอยหลังไปก้าวหนึ่ง แผ่กระแสปราณกลุ่มหนึ่งออกมาประคองเซียนหยวนโม่เจ๋อบนเตียงน้ำแข็งไปอยู่บนเตียงธรรมดา ตอนนี้เขากินโอสถไปแล้ว อีกทั้งยังฟื้นขึ้นมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้เตียงน้ำแข็งอีกต่อไป ตอนนี้นางต้องเตรียมสมุนไพรสำหรับบำรุงร่างกายให้เขาฟื้นตัวโดยเร็วที่สุด หลังจากห่มผ้าให้เขาเรียบร้อย นางจึงมองไปทางพวกเราไป พวกเจ้าดูแลเขาอยู่ที่นี่ให้มากหน่อย ข้าจะเข้ามาเรื่อยๆ เจ้านายวางใจเถอะ พวกข้ารู้ว่าต้องทำอย่างไร เราไปยอมรับยิ้มยิงฟันขาว เฟิ่งจิ่วพยักหน้า จากนั้นออกจากห้องนิติไป พอกลับมาที่ตัวเรือ เสียงของเหลืองซวงก็ดังมาจากข้างนอก นายหญิงท่านตื่นแล้วหรือ เฟิงจิ่วเปิดประตูเรือมา มองสองคนที่อยู่ข้างนอกถามว่ามีอะไรหรือ เหลิงซวงมองเฟิงจิ่วนายหญิงจัดการเรื่องอื่นหมดแล้ว ยกเว้นกลุ่มคนจากตระกูลโอหยางที่ถูกจับ พวกเขาแอบใช้สมุนไพรเมื่อคืนและถูกทหารรับจ้างจับได้ ตอนนี้พวกทหารรับจ้างกำลังรออยู่ข้างนอกเพื่อให้นายหญิงจัดการกับคนพวกนั้น ครั้นได้ยินดังนั้นแววตาเยือกเย็นพลันฉายชัดในดวงตาของเฟิ่งจิ่ว นางก้าวเท้าออกไปพร้อมกล่าวขึ้นทันทีว่าไปเถอะไปดูหน่อย